ส่วนผสมมีดังนี้นะ ไข่ขาว น้ำตาลทรายจ้า cream of tartar เนาะ ใครไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวได้นะ ส่วนผสมของไข่แดงก็มีไข่แดงเนาะ แล้วก็ผงฟู แป้งเค้ก น้ำตาลทรายจ้า ตามด้วยน้ำมันพืชนะ เราใช้เป็นน้ำมันดอกทานตะวันเหมือนเดิม แล้วส่วนผสมหลักก็คือกล้วยหอมเนาะ เพราะเราทำเค้กชิฟฟ่อนกล้วยหอมนะ ต่อมามาดูวิธีทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะ เราต้องเอากล้วย กล้วยนี้สามารถเลือกเป็นกล้วยที่สุกงอมนะ หรือว่ากล้วยที่ค่อนข้างจะมีกลิ่นหอมแล้วเนาะ นี้จะใส่ลงไปเลยจ้า เราจะได้ทำการบดหรือปั่นให้มันละเอียดเนาะ เพราะเนื้อชิฟฟ่อนมันจะแตกต่างจากเนื้อเค้กกล้วยหอมเนาะ เค้กกล้วยหอมเนื้อมันจะมีแบบเนื้อกล้วย แต่ว่าชิฟฟ่อนเราจะบดทุกอย่าง ปั่นทุกอย่างเข้ากันเลยจ้า เพื่อจะให้เป็นเนื้อที่นิ่มนะ แล้วก็ใส่ไข่แดงตามลงไปนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายเนาะ เราก็ใช้ blender ปั่นเลยจ้า ใครจะมีเครื่องปั่นก็ได้นะ เราจะทำการปั่นให้ส่วนผสมเข้ากันนะ กล้วยจะได้เป็นเนื้อละเอียดเนาะ เค้กเราจะได้เป็นเนื้อละเอียดเนาะ ปั่นให้เข้ากันเลยจ้า ตอนแรกมันจะหนืดๆนะ พอปั่นไปสักพักมันก็จะเหลวแบบนี้เลยจ้ะ เป็นการช่วยให้น้ำตาลทรายละลายได้ดีด้วยนะ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้วเนาะ เราก็มากรองนะ กรองด้วยตะแกรงเนาะ เพื่อเผื่อมีส่วนผสมบางอย่างที่ยังไม่ละเอียดเนาะ แล้วกรองเลยจ้า มันจะช่วยให้เนื้อขนมของเราละเอียดและละมุนขึ้นด้วยเนาะ กรองไปเลยจ้า นี่นะ เมื่อเราได้แล้วเนาะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนผสมของแป้งกันต่อนะจ๊ะ นี่นะ มันจะได้ประมาณนี้เนาะ เนื้อก็จะเนียนละเอียดเนาะ เราก็เอาแป้งและผงฟูใส่รวมกัน เพื่อจะร่อนใส่ลงไปในส่วนผสมของกล้วย ร่อนเลยจ้า ร่อนใส่ลงไปเลยจ้า ร่อนลงไปจนแป้งหมดเลยนะ เอาเราก็ใช้พายยางเนาะคนเข้ากันให้เข้ากันนะคนเข้ากันให้เข้ากัน คนส่วนผสมของแป้งและส่วนผสมของกล้วยที่ปั่นในตอนแรกให้เข้ากันเนาะ คนไปสักพักเนื้อมันจะออกเหนียวเหนียวนิดนึงนะ ตามด้วยเติมด้วยน้ำมันพืชเนาะใครเป็นใช้เป็นน้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันรำข้าวน้ำมันถั่วเหลืองได้นะแต่แนะนำว่าห้ามใช้น้ำมัน ปาล์มนะ น้ำมันปาล์มขนมจะเหม็นหืนไวมากและขนมไม่ healthy นะ อย่าเลยใช้น้ำมันถั่วเหลืองดีกว่ามันก็แพงกว่านิดหน่อยเอง ส่วนเราก็ใช้น้ำมันดอกทานตะวันเนาะเพราะที่นี่มีน้ำมันดอกทานตะวันขายกับน้ำมันคาโนล่า เมื่อผสมส่วนผสมเข้ากันประมาณนี้แล้วเนาะอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะจะได้มีคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดกันเนาะ คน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 ให้เข้ากันประมาณนี้นะเนื้อขนมก็จะได้ประมาณนี้นะ ต่อมาเราก็มาทำในส่วนผสมของไข่ขาวกันต่อเลยจ้ะหรือเนื้อเมอแรงจ้า ย้ำก่อนนะจ๊ะส่วนผสมในส่วนของไข่ขาวในการตีเมอแรงเนาะส่วนอุปกรณ์ทุกอย่างต้องสะอาดไม่มีคราบไขมันไม่มีน้ำเนาะเช็ดทำความสะอาดนะแล้วก็หัวตีก็เหมือนกันเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยไม่มีคราบส่วนผสมของไขมันน้ำนะเพราะมันจะทำให้ไข่ขาวตีขึ้นยากเนาะหรือตีไม่ขึ้นเลยเนาะแล้วก็ตีส่วนผสมของไข่ขาวไปสักพักเนาะแล้วก็พอเกิดฟองหยาบๆเนาะแล้วก็ใส่ส่วนผสมของ cream of tartar ลงไปเพื่อจะให้ไข่ขาวขึ้นฟูดีเนาะแล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปทีละเล็กทีละน้อยเนาะเพื่อจะให้ส่วนผสมของไข่ขาวขึ้นฟูแล้วก็เนียนดีจ้ะ การทำขนมนะเทคนิคของเราก็คือใส่ใจจ้าเราจะทำทีละเล็กทีละน้อยเนาะเนื้อขนมจะแตกต่างกับ การที่ใส่ทุกอย่างพรวดพรวดพรวดลงไปเนาะ เราก็ทยอยใส่แล้วก็ตีไปเรื่อยๆเนาะตีจนส่วนผสมตั้งยอดแข็งประมาณนี้นะเห็นไหมปุ๊บเราทำการ คว่ำนะคือไม่ตกลงมาแล้วจะเห็นไหมส่วนผสมของไข่ขาวก็จะประมาณนี้เนาะ เคาะมันนิดหน่อยแล้วก็เอา เราจะมาตักส่วนผสมของไข่ขาวนะรวมเป็นในส่วนผสมของแป้ง เราจะทยอยแบ่งผสมเป็น3ครั้งเนาะ ครั้งละทีละน้อยเนาะการผสมนะหรือการตะล่อมเนาะใช้พายยางเนาะตะล่อมเบาๆเร็วๆนะเบาๆแต่เร็ว เนาะถ้าเราสมมุติเราตะล่อมหนักเกินไปเนาะ ส่วนผสมของไข่ขาวอาจจะยุบได้ขนมเราอาจจะยุบได้นะ เห็นไหมเราก็คนคนคนให้เข้ากันประมาณนี้แล้วก็แบ่งส่วนผสมใส่ลงไปอีกเนาะ ประมาณ3รอบนะ เราจะได้เนื้อขนมที่สวย นะเราก็คนลงไปแบบนี้เลย เราก็พยายามตะล่อมตะล่อมตะล่อมเนาะ เราพยายามตะล่อมไม่ถึงก้นโถเนาะบางครั้งมันก็มีส่วนผสมของแป้งอยู่ก้นโถเนาะ ต่อมาก็ใส่ลงไปอีกรอบสุดท้ายนะ ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วเราก็คนคนคนให้เข้ากันงัดก้นโถขึ้นมางัดก้นโถขึ้นมาแบบนั้นนะงัดเข้าไปอย่าแบบนั้นแหละ ใช่แบบนั้นเลยเพื่อส่วนผสมของเราจะได้ไม่นอนอยู่ที่ก้นโถเนาะเวลาเทแล้วก็มันจะ ขนมเราจะขึ้นฟูไม่ดีเนาะแล้วก็ขนมเราอาจจะเป็นไตได้นะถ้าส่วนผสมของแป้งอยู่ที่ก้นโถอีกนะเมื่อเราผสมเสร็จแล้วเราก็มาเทใส่ในพิมพ์ที่รองด้วยกระดาษไขเนาะการเทนะยกให้สูงหน่อยนะเพื่อไล่ฟองอากาศเนาะไม่ใช่สูงไปถึงดาวอังคารนะสูงพอประมาณนึงเนาะถ้าสูงไปถึงดาวอังคารกว่าจะลงมาถึงพื้นก็คงแป้งสุกพอดีละจ้ะ ปาดปาดปาดลงไปเพราะทุกอย่างคือต้นทุนนะเราต้องปาดในเกลี้ยงเลยจ้า ปาด ปาด นี่จ้าเมื่อได้แล้วนะเราก็ปาดทุกอย่างลงไปเกลี้ยงเลยจ้ะ แล้วก็ใช้พายยางเนาะเกลี่ยเกลี่ยให้ส่วนผสมของเราเข้าไปในมุม ทุกมุมเลยนะมันจะได้ออกมาเท่าๆกันเนาะเกลี่ยให้มันเท่าๆกันนะ ตามด้วยใช้ไม้จิ้มฟันหรือตะเกียบเนาะเขี่ยเพื่อไล่ฟองอากาศเนาะซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาไปแบบนี้นะเพื่อไล่ฟองอากาศเนาะแต่ไม่ต้องลึกมากนะถ้าลึกมากกระดาษของเราอาจจะขาดได้เนาะ เราก็เขี่ยเขี่ยเขี่ยไปเพื่อไล่ฟองอากาศนะ แบบนี้เลยจ้า แล้วก็เคาะเอาฤกษ์เอาชัย 2-3 ครั้งเนาะไม่ใช่เลยเคาะไล่ฟองอากาศไปอบกันเลยจ้า อบที่อุณหภูมิ 170 องศานะประมาณ 25 นาทีไฟบนล่างเนาะบ้านไหนมีพัดลมก็เปิดพัดลมได้นะแล้วก็วอร์มเตาอบก่อนทำขนมทุกครั้งจ้า ไปดูตอนสุกกันเลยจ้า เมื่อครบเวลาแล้วเนาะเราก็ใส่ถุงมือเลยจ้ะเพราะมันร้อนจ้ะ ปึ๊บปิดเตาอบปึ๊บปิดเตาอบป้าบเปิดเตามาบึ้ง ว้าว ขนมเราสวยมากฟูฟ่องละอองฟิวมากเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ แบบนี้เลยจ้า เราก็ไปพักขนมให้เย็นเนาะ พักให้เย็นแล้วเราเอามาตัดกันเนาะ พักขนมบนตะแกรงนะ ในระหว่างที่รอขนมเย็นนะ เราก็จะมาทำในส่วนของหน้าครีมชีสกันจ้ะ เราก็ใส่ครีมชีสลงไปเลยจ้า อัตราส่วนอยู่ใต้คลิปนะ เดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะจ๊ะ อัตราส่วนลูกค้ากดลงไปดูใต้คลิปได้นะ เราใช้ของยี่ห้อนี้นะ เคาะลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่ง แต่น้ำตาลไอซิ่งเราทำการร่อนก่อนนะ พอร่อนแล้วเอามาชั่ง พอชั่งเสร็จก็เอามาตีกับส่วนผสมของครีมชีสเลยนะ เพราะถ้าเราไม่ร่อนน้ำตาลไอซิ่งมันจะเป็นเม็ดใหญ่ๆเนาะ เราก็กดลงไปนิดนึง ขั้นตอนตีตอนนี้นะระวังนิดนึงนะน้ำตาลไอซิ่งอาจจะฟูฟุ้งละอองฟิวออกไปทั่วบ้านทั่วเมืองได้นะจ๊ะ นี่จ้ะเราก็ตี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 ให้น้ำตาลไอซิ่งและครีมชีสเป็นส่วนผสมเดียวกันเนาะเข้ากันดีนะจ๊ะ นี่จ้ะเมื่อเข้ากันประมาณนี้แล้ว ในระหว่างนั้นเราก็ปาดขอบอ่างด้วยนะ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเนาะ ตีประมาณนี้นะ เนื้อครีมชีสของเราจะได้เนียนละเอียดตามด้วยวิปปิ้งครีมจ้า เราก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไปเลยจ้า แล้วก็เปิดเครื่องตีระวังกระเด็นนะจ้าระวังกระเด็นจ้ากระเด็นจ้ากระเด็นจ้า เอามือตะค่อมไว้นิดหนึ่งนะจ้า ตีไปสักพักหนึ่งให้วิปปิ้งครีมขึ้นฟูนะ ประมาณนี้เลยจ้ะ ตีไปเลยจ้า ระหว่างตีเราอย่าลืมปาดขอบอ่างด้วยนะ ไม่ใช่อะไรหรอกมันเลอะ เราตีไปเรื่อยๆเนาะตีจนส่วนผสมหนืดเนาะก็ได้ประมาณนี้เนาะถ้าส่วนผสมเหลวเราจะเอาไปแต่งหน้าไม่ได้นะเราจะตีให้ส่วนผสมหนืดขึ้นเนาะว่าเราใส่วิปปิ้งครีมลงไป ประมาณนี้เลยจ้า มาเลยจ้าเราก็จะเอาไปใส่ถุงบีบกันนะจ้าเพื่อแต่งหน้าจ้ะหรือว่าเราจะไปตัดขนมกันก่อนอ่ะไปตัดขนมกันก่อนดีกว่า ขนมที่ได้พักให้เย็นแล้วจะได้ประมาณนี้เนาะเราจะใช้มีด คมๆแบบนี้เลยมีดบางๆคมๆเนาะเราจะสไลด์ขอบออกก่อนนะจ๊ะเพื่อความสวยงามเนาะใครจะไม่สไลด์ขอบออกก็ได้นะแล้วแต่เลยจ้า นี่ใส่ไปเลยจ้ะสไลด์ระวังมือด้วยนะจ๊ะสาว หั่นมือแล้วเป็นเรื่องเลยแหละ ตัดขอบมันออกเนาะ ตัดขอบออกทั้งสี่ด้านเลยจ้า เนื้อขนมของเรานิ่มมาก แล้วแบ่งครึ่งเลยจ้ะแบ่งครึ่ง ผ่าไปเลยจ้ะผ่าจึ๊กลงไป แล้วก็ผ่ากลางอีกหนึ่ง แล้วก็ผ่ากลางอีกหนึ่ง เราจะได้ทั้งหมดเป็น8ชิ้นเนาะชิ้นใหญ่ๆเลยจ้า ผ่าไปเลยจ้า นี่จ้าเราก็ได้8ชิ้นเนาะแล้วก็มาแต่งหน้ากันเลยจ้า แล้วก็ส่วนผสมของครีมชีสที่เราตีไว้ก่อนหน้านี้เนาะมาใส่ในถุงบีบนะใครจะใช้เป็นหัวบีบรูปแบบไหนก็ได้นะไอ้นี้ไม่ซีเรียสเนาะ แต่เราใช้เป็นหัวบีบจำเบอร์ไม่ได้แต่เป็นหัวบีบดอกกุหลาบนะ นี่จ้าใส่ลงไปในถุงบีบแล้ว รีดลงไปเลยจ้าเพื่อนสาวรีดลงไปเลยจ้า ป๊าบลงไป มา เรามาทำการแต่งหน้ากันเลยจ้าเราทำการเมคอัพกันจ้า บีบลงไปจ้า เราแล้วแต่คนชอบนะว่าจะบีบแบบไหนเนาะแต่เราทำการบีบซ้ายขวาแบบนี้เลยจ้ะ นี่จ้าครีมเราละมุนเนียนนีมาก ครีมสูตรนี้เนียนนีละมุนมากเลยจ้า นี่จ้าขาวเนียนนีมากโอ้ ฉันชอบนาง นี่บีบไปแบบนี้เลยนะ อย่าลืมกดติดตามกันล่ะ กดติดตามกันด้วยล่ะลืมกดติดตามยัง นี่จ้าบีบไปเลยจ้าบีบให้ครบ ทุกชิ้นเลยนะ แล้วก็ต่อมาเราก็แต่งหน้าด้วยแอลมอนด์เนาะแล้วก็เม็ดฉันจำชื่อมันไม่ได้แล้วนะ ช่างมันเถอะ เนี่ยก็ปะลงไปแบบนี้เลยจ้าปะ <laughs> แล้วก็ ปะใช้ไม่ได้นะจ๊ะแล้วก็ตั้งลงไปแต่งหน้าแบบนี้เลย แต่งไปให้ครบเพื่อความสวยงามเนาะเวลา ทานเราจะมีความกรุบกรุบเนาะกรุบกรุบหรือกรุบกรับเนาะตามด้วยอัลมอนด์เนาะ อ๋อฉันจำชื่อมันได้แล้วฉันจำชื่อมันได้วอลนัทจ้าเพราะว่าใส่วอลนัทแล้วก็แอลมอนด์เนาะ นี่จ้าตามด้วยแต่งหน้าด้วยใบนิดนึงแล้วก็จะมีโรสแมรี่อยู่หลังบ้านเราก็ใช้โรสแมรี่ปลูกครั้งหนึ่งก็คือใช้ได้ตลอดเลย แนะนำให้ไปปลูกนะคนทำขนมเนาะเอาไว้แต่งหน้าขนมได้นะสวยๆแบบนี้เลยจ้า นี่เลยจ้าซูมเข้าไปใกล้ๆเนื้อขนมเราเนียนนีมากจ้า ฝากกดติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณจ้า